ข้าตันหลิมละอายใจนักท่านแม่ทัพมีไมตรีจิตเช่นนี้นะ ข้า ท่านตันหลิม การดื่มครั้งนี้ ข้าโจโฉ คารวะในความภักดีของท่านโตอ้วนเสี้ยว อ๋อ เฮ้ย โอ้ ลักษณะนิสัยของท่าน ไม่เหมาะที่ทำงานกับอ้วนเสี้ยว ไม่มีทางได้ก้าวหน้า หากว่า มาอยู่กับข้าเนี่ยเออ ข้าก็ไม่รู้ว่าท่าน ยังจะใช้การได้ดีจริงอยู่หรือไม่ กองทัพทั้งสองฝ่าย ต่างต่อสู้กัน ในเมื่อฝ่ายเราพ่ายแพ้ ข้ายอมให้หัวของข้าหลุดออกจากบ่าดีกว่ายอมรับใช้ศัตรู ช่างน่าสมเพช ดูแล้วมันเป็นโชคชะตาที่ต่ำต้อยของข้าเอง ข้าไม่อาจรับใช้ท่านได้ โอ้ ดูเหมือนว่าท่านมุ่งมั่นที่อยากจะตายสิหืม เฮ้ย ถ้าเช่นนั้น ข้าก็จะทำตาม ที่ท่านปรารถนา อืม ท่านตันหลิม โอ้ตอนนี้น่ะข้าได้ตัดผมของท่านแล้วนะ ถือว่าท่านได้ตายไปแล้ว ท่านตันหลิมคิดว่าอ้วนเสี้ยวไม่น่าเสียดายท่านอีก เวลานี้น่ะเป็นโอกาสดีทำไมท่านมารักษาชีวิตของท่านและมารับใช้ข้าเช่นนี้ถือเป็นความภักดีไม่ใช่เหรอ หืม อ๋อ <laughs> ท่านตันหลิม เหล้าจอกนี้น่ะ ข้ามอบไปกับนายท่านในยมโลกอ้วนเสี้ยว ส่วนจอกนี้ข้า ขอดื่มให้กับท่าน โอ้ ข้าน้อยตันหลิมขอบคุณที่ท่านมอบชีวิตใหม่ให้ข้า เอ้ยลุกขึ้นมาเถอะนะท่านตันหลิมโปรดลุกขึ้นมาเถอะ ท่านตันหลิม เช่นนั้นเพื่อเป็นการแสดงความนับถือที่ข้ามีให้ท่าน ข้ามีเรื่องจะรบกวนท่านอยากให้ท่านเป็นผู้สะสางเองไม่ทราบว่าท่านแม่ทัพมีเรื่องใดอยากให้ข้าช่วย เตียนเปา เวลานี้ ถูกขังอยู่ในคุกใต้ดิน ข้าต้องการให้ท่านช่วยจัดการเขาแทนข้า โอ้ขอรับ เตียนเปา ก่อนนายท่านจากไปท่านดูแลเจ้ายังไง
ท่านดูแลอย่างดีข้าติดหนี้ชีวิตท่าน บุญคุณต้องชดใช้
แล้ว เราแอบลอบเข้าเมืองเย่เพื่อจุดประสงค์ใด
เตรียมรวบรวมพล รอเวลาจู่โจม เดี๋ยวรอการสั่งการของคุณชายทั้งสามลอบโจมตีจากข้างใน
อืมนี่ ถึงเวลานั้น เจ้ามัดตัวข้าไว้แล้วส่งข้าให้โจโฉ ทำให้เขาเชื่อใจเราจะได้คอยเฝ้าดูเขาแล้วค่อยร่วมมือกับคุณชายทั้งสามโจมตีเมื่อพร้อม
เออ
สู่นักรับใช้วันนี้เจ้าได้รับผลกรรมแล้ว
ข้าไม่อาจเป็นสุนัขรับใช้ แต่ดูเหมือนเจ้าจะได้โอกาสทำเช่นนั้นแล้วไร้ซึ่งยางอาย
หุบปาก หยุดหัวเราะนะ ข้าจะฟาดให้เจ้าตายฟาดให้เจ้าตายไปซะ ฟาดให้เจ้าตาย ให้เจ้าตายไป ฟาดให้เจ้าตายไป ฟาดให้เจ้าตาย ให้เจ้าตายซะ ตายซะ